สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ สามแปดหก the gamer ครับ วันนี้ผมจะมา เอ่อสร้างความยินดีกับ สิบสอง subscribe นะครับ subscribe ขึ้น สิบสอง แล้วจริงๆ จะทำตั้งแต่ สิบแล้วครับ แต่มันก็เพิ่มมา สอง ก็เลยต้องเปลี่ยนตัวเลขหน่อย ก็ขออภัยแค่นี้เอ้ยขออภัย หน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ยิ่งเพิ่มยิ่งดีครับ ก็ ตอนแรกก็เตรียมคลิป สิบ subscribe ไว้แล้วครับ แต่ว่า มันก็เกิดการแบบ สิบสอง subscribe ก็เลยต้องทำใหม่ก็ delay หน่อยนะครับ ก็ จริงๆ ผมทำไว้ก่อนแล้วแหละทำคลิป สิบสอง subscribe ไม่ได้ทำไว้ก่อนนะทำทำไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วแหละ แต่ผมเผลอไปกดลบ ไฟล์มัน มีสองสามไฟล์ตั้งแต่ สิบ subscribe กับสอง สิบสอง อ่าอ่ะ question แรก อืม ทำไมผมถึงใส่หน้ากาก และหน้ากากนี้คือหน้ากากเชี่ยอะไร ข้อแรกครับ ผมอยากเท่ครับ <laughs> อยากเหมือนพี่เอกมาก แต่ว่า ยี่สิบ ยี่สิบห้าอ่ะ ยี่สิบห้า subscribe ผมจะถอดหน้ากากให้พวกคุณดู ยี่สิบ ก็ได้ ใครถาม ว่า เอ้ย โทษทีครับ <laughs> มันจะมีคนถามว่า ยี่สิบ ยี่สิบห้า เยอะไปไหมพี่ เอ่อ เรียกผมเพื่อนก็ได้นะ ผมเผลอๆผมอาจจะ ข้อแรกนะ เรียกผมเพื่อนก็ได้ เพราะเผลอๆคนผมอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ ข้อสอง ผม ยี่สิบ subscribe นะ ยี่สิบ ยี่สิบห้า subscribe นะ คุณแชร์ให้เพื่อนคุณ แชร์ให้คนอื่นๆ subscribe มั่ง นั่นแหละครับ เป็นวิธี <laughs> เหมือนกับ Comic World แต่เรามีรางวัลก็คือ การถอดหน้ากาก ส่วน question ที่สองคำถามที่สองนี่คือหน้ากากเชี่ยอะไรก็ Black Panther ครับ แฟนหนังมาเวลจะรู้จักดี แต่เอาจริงๆนะครับ มีสองสามคนที่เข้ามา subscribe ผมและพวกเขารู้ว่า หน้าตาจริงๆผมเป็นยังไง เพราะฉะนั้นผมเลยวางแผนแบบนี้แหละครับ แค่สองสามคนนะนะ ตอนนี้ผมก็ใช้ vivavideo นะครับ ซึ่ง ก็ ไม่ค่อยรู้ system มันเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ ขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมขอเลิกแคนแมแมดเด็กไปตลอดกาล <laughs> คือถ้าท่านผู้ชมไปดูไปดูนะครับ แต่ผมขอไม่ทำคลิปให้ดู ไปดูมันจะมี ห้าสิบสอง ด่านทั้งหมด ห้าสิบสอง ด่าน แต่ละด่านนี่ยากๆทางนั้นครับ แล้วก็มีด่าน coming soon แบบ มีด่านมาใหม่อีกเยอะๆเลยครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับ สิบสอง subscribe คลิปนี้อาจจะ กากไปหน่อย อาจจะแย่ไปหน่อยก็ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพิ่ม อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนคุณดูนะครับ ขอบคุณครับ